เพียบเลยมิวเดี๋ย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 ว น็อกน็อกน็อกมันน็อกมันน็อก เออจอนี่จอนี่ เย็ดเย็ด Help me Help me โดนด้วยโดนด้วย รถมันสปาร์กกัน อุ้ยกี่ตีครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สองตีสองตี กูไม่ได้อีกแล้ว กูยิงจนเดี๋ยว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 เบอร์สี่ถอยมาหลังรถ มันรู้สึกว่ามันจะโล่งโล่ง โล่งมาก ระวังหลังเด้ อ
Watch out!
ไม่ไม่หลังแบบสะพานอะ มันอยู่คอน น้ำเงินอ้าว อะไรวะเนี่ย
Head toward this point.
มันดักไอ้แมว มันดักบ้านนี้ ตัวเดียวด้วย ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ตัวเดียวเอง อะไรวะเนี่ย อือหือ ไม่ได้ข้ามหรอกสะพานคิดว่าจบเนี่ยแหละ คือแบบไม่ได้สักคิวเลยนะเว้ย ไม่ได้เลยสักตัว คิวเดสลบ อืม มีรถพังนั่นแหละมั้งเปล่า <laughs> เบอร์สามนี่ โอ้โหเล่นไปแปดร้อยเกมเลย <laughs> ไม่เป็นไรเออ ไม่ไม่ไม่เบอร์สี่ เมลเพื่อนขึ้นแล้วน่ะ นี่แหละข้างบนข้างบนตรงไปเลย อืม นี่ไงเอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เอ้ยโปรนี้ยี่สิบบาทว่ะเช่ามาเองเอาเรื่องว่ะ <laughs> เช่าโปรมา ตรงไปเลยขวามือ นี่ไงขวาจริงด้วยโอ้โหแหมกูซื้อหวยไม่ถูกอะ แต่คือเดานี้แบบเป๊ะมาก อืมน่าน่าจะโดนอะ สวย อ้าว ทำไมมันตายอ่ะ อ้าว โอ้ย โอ้ยไม่ได้คิเอ้ยไม่ได้คิวเลย ไม่ไม่ไม่รัดไม่รัด